ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง นายเอนก จีวรัตน์ อายุ หกสิบสาม ปี อาชีพเกษตรกรรม บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ที่ สี่ บ้านในโหนด ตำบลเหมาะ อำเภอปะกง จังหวัดพังงา
ครับสวัสดีครับผมนายเอนก จีวรัตน์นะครับ ซึ่งทำงานภาคเกษตร เป็นเวลามานานสามสิบกว่าปีแล้วการมาทำให้กับครอบครัวยุคนั้นก็คือมาทำเหมืองแร่ แล้วก็ผมคิดว่าเหมืองแร่กำลังจะหมดไปในอนาคตแต่ก็จริงๆนะครับผมเริ่มมาทำในแปลงนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และพอพอพอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหมืองแร่ก็สิ้นยุคที่จังหวัดพังงาเริ่มต้นก็มาคือมาปลูกลำไยนั่นเองนะครับพอลำไยของผมได้โตขึ้นก็ได้ขายในต่อมา ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยทางเกษตรอำเภอเนี่ยมาเห็นผลงานผมที่ทำไปประกวดได้ ก็ได้ระดับจังหวัดมาครับผมก็มาเรียนรู้กับเกษตรอำเภอแล้วก็ในหมู่บ้านกับผู้รู้อื่นๆเพื่อที่ปรับปรุงแล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยผมได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้นะครับ ผมเห็นว่าลักษณะของงานเนี่ยก็ลักษณะของการเรียนรู้ตรงนี้เป็นผลดีมากเลยครับเราทำงานผมได้ทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นเนี่ยรายได้วันผมมีหลายๆตัวเพราะว่าปัญหาของเกษตรกรในปัจจุบันเนี่ยเราไปทำรายได้ปีเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่เราอยู่ไม่ได้งั้นเราต้องเริ่มต้นที่ชีวิตรายได้วันต่อมา ในส่วนอื่นๆก็พยายามที่ทำให้เกิด รายรายได้เดือนซึ่งรายได้เดือนในตรงนี้ก็คือผมก็มีการเลี้ยงเลี้ยงปลาคือทำรูปแบบของประมงนะครับแล้วก็ตรงนี้ทำให้มีรายได้พอจากการเลี้ยงปลาขึ้นมาช่วยเป็นรายได้เดือนงานก็ได้สอนให้ผมเนี่ยได้ปรับตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้ผมปัจจุบันเนี่ยผมสามารถที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงปลาได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ชำนาญและการเสียหายก็ลดลงต่อมาก็มีรายได้ปีซึ่งผมแยกหมวดหมู่ออกมาตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ทำให้มีพวกพืชผลผลไม้ต่างๆเกิดขึ้นมากมายหลายชนิดถ้าผมทำงานเนี่ยบางครั้งผมไม่ได้คิดมองถึงเรื่องของเงินอย่างเดียวซึ่ง ทำให้ผมเนี่ยไปได้ได้ไปได้ไกลแล้วก็เป็นไปได้ที่ผมที่อยากสร้างอนาคตที่ทำงานด้วยใจรักเนี่ยทำให้ผมเดินทางไปได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ดูดีด้วยปัจจุบันเนี่ยที่ผมทำงานอยู่ด้านนี้เนี่ยมีการ รวมกลุ่มกันทำในส่วนของให้กับภาคสังคมซึ่งการรวมกลุ่มของผมที่นี่เรียกว่ากลุ่ม วิสาหกิจชุมชนไร่นาสวนผสมนะครับ เราควรที่จะมาร่วมกันจัดตั้งกลุ่มเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ ในเรื่องการผลิตผลทางการเกษตรกลุ่มเนี่ย เติบโตได้เนี่ยเราต้องร่วมกันผลิตนะครับไม่ใช่ว่ารอกินแต่ดอกเบี้ยผมก็สร้างกลุ่มให้โดยการ เน้นการผลิตแล้วหรือเป็นไปได้ก็เรามาร่วมกันแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ออกไปสู่สังคมก็ใช้ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักถ้าเราเอาทำปฏิบัติตามเรื่องของสามห่วงสองเงื่อนไขไปสู่ความ ไปความรู้คู่คุณธรรมให้ได้นะตรงนี้ได้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราทำได้อย่างแท้จริงและปฏิบัติได้จริงเนี่ยทุกอย่างมันจะไปสู่ความยั่งยืนนะนี่แนวคิดต่างๆหาเรียนรู้ไปเรียนรู้ไปแล้วก็เรียนรู้ที่ดีที่สุดคือเรียนรู้จากธรรมชาติเรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็ไปเรียนรู้องค์ประกอบ จากทฤษฎีแล้วเอาธรรมชาติมากับทฤษฎีมามาบวกบวกกันกับ มาใช้ในการตัดสินใจกับเราที่จะทำงานในด้านการเกษตรในปัจจุบันนะครับ